เห็นพอปะ
เห็นชัดเลย นี่เด็กก็เห็นอยู่
สวัสดีครับ เอา
สวัสดีค่ะ
จ้า เออจะสวัสดีจ้าต้องมีเสียงด้วย <laughs> สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมกับน้องอั่งเปา ก็จะมาทำเห็ดฟางครับ อยู่ใน บ่อกระบะปูน แล้วก็จะมี บ่อซีเมนต์เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้วยครับ จะลองทดลองทำดูประมาณ2บ่อครับ เป็นเห็ดฟาง ซึ่งเชื้อเห็ดนี่ มี ผู้ใจดีสนับสนุนมาให้ก็คือ
พ่อสอน
พ่อสอนหรือว่าพี่สอนกับ แม่ปุ๊หรือว่าพี่ปุ๊
แม่ปุ๊ก
แม่ปุ๊พี่ปุ๊
ปุ๊ก <laughs>
มีทั้งหมด7ก้อนครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารของเห็ด ก็จะเป็นรำข้าวหรือเปล่าแล้วก็น่าจะเป็น
หรอ
อันนี้แป้งข้าวเหนียว
ต้องกิน
ก็เอามาผสมกันกับ เชื้อเห็ด อันนี้ฟางผมก็จะแช่เอาไว้1คืนพรุ่งนี้เราค่อยลงมือทำ เห็ดกันเนาะแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่จะมาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับกับน้องอั่งเปา เนาะช่วงนี้ก็ เงียบแล้วครับเสียงปืนใหญ่ เสียงเงียบไปก็วันสองวันแล้วครับก็ตั้งแต่เซ็นหยุดยิงกันตั้งแต่เมื่อวันที่27นั่นแหละครับตอนเที่ยงเนาะก็หยุด ไม่ได้ยินเสียงปืนยาวมาถึง วันนี้แหละครับ แต่ก็มีทหาร ช่างครับไปเหยียบทุ่นระเบิด เป็นขาที่11แล้วเนาะ หลังจากหยุดยิงนะครับนี่ก็ไปเหยียบทุ่นระเบิด ขาขาดเป็นขาที่11แล้ว สรุปแล้วเขมรก็ยังลอบกัดเหมือนเดิมครับไว้ใจไม่ได้ ก็เราดูต่อไปครับผมว่า ไม่แน่ครับ อาจจะมีการยิงกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับเราไว้ใจเขมรไม่ได้แน่นอนครับ แต่รอดูต่อไป แต่ไทยเรานี่ก็ยัง เข้มงวดอยู่ใน ชายแดนอยู่ครับ ยังประมาทไม่ได้เลย แต่ช่วงนี้นี่ทางจังหวัดบุรีรัมย์ผมนี่ประกาศ ให้ชาวบ้านที่อพยพไปอยู่ในศูนย์อพยพก็ดีหรือว่าอยู่ ไปอยู่กับชาวบ้านไปอยู่กับญาติพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ดีครับให้ กลับ เข้า บ้านของตัวเองได้แล้วครับโดยเฉพาะทางอำเภอบ้านกรวดครับตอนนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วแหละ เพราะว่า หยุดยิงแล้วเนาะ ชาวบ้านชาวช่องก็ดีใจครับได้กลับบ้านกันแต่ก็ยังหวาดผวาหวาดกลัวอยู่เหมือนเดิมครับเนาะสำหรับคนที่อยู่ตามแนวชายแดน ก็ไว้ใจไม่ได้ครับอย่างว่าครับเขมรไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านั่นแหละครับถึงจะได้ ทำการ
ฟาง
ทำเห็ดฟางอันนี้ก็เตรียมไว้เฉยๆครับเตรียมฟาง เอามาแช่เอาไว้1คืนอันนี้ก็ค่อยเอาไป ผสมทำพรุ่งนี้เลยดีกว่า
ใช้หมดไหมอ่ะ ต้องใช้หมดไหมอ่ะ
ไม่น่าจะหมดหรอกเรา น่าจะใช้แค่ไม่น่าจะเกิน2ก้อนเพราะว่ามันมี2บ่อเห็ด ก็ เดี๋ยววิธีการ มันก็ไม่ยากครับวิธีการทำเห็ดฟางเนาะก็ได้ดูทาง YouTube แล้วก็มี ทางที่ เจ้าของเชื้อเห็ดเขาทำเป็นวิธีการมาให้ดูเป็นขั้นตอนเป็นอันนี้เลยอันนี้เพาะเห็ดในตะกร้าแต่เราจะมาเพาะเห็ดใน
อืม
นี่กระบะปูนแล้วก็บ่อปูนซีเมนต์
นี่ ขนาดแค่ลองทำนะเนี่ย
อันนี้ลองทำดูเฉยๆครับลองทำดูเฉยๆ
ลองทำดู
ถ้าได้ผลดี
อ่ะ
ก็จะ ตัวนี้มันออกจากอันนี้ อันนี้ลองแค่2ก้อนมันก็ยังเหลืออีก5ก้อนเดี๋ยวเราก็จะลองทำ2ก้อนก่อน ถ้าได้ผลจริง แต่เราต้องไปเตรียมขี้วัว ซึ่งต้องไปเอาขี้วัวอยู่บ้านเด่นครับ เดี๋ยวไปกันน้องอั่งเปาไปเตรียมขี้วัวก่อนดีกว่า อันนี้เราก็เอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาอันนี้แต่ตอนนี้เราไปเตรียมวัตถุดิบ ทั้งขี้วัวทั้งต้นกล้วย เตรียมเอาไว้ก่อน <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาขี้วัว
Let's go เอา ไปบ้านใครคะ
ไปบ้านพ่อแหม่ม
ไปบ้านพ่ออ๋อมแอม
วันนี้ขี้วัว
โอ้นี่เก็บเลย
เดี๋ยวไปเอาอยู่นู่นเนี่ยมันเยอะ
มันเนี่ย มันแห้งแล้วเหรอนั่นนะ
<laughs> ต้องเอาขี้วัวแห้ง
เออเมื่อกี้มันไม่น่าแห้งนะ หรือแห้ง
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่อีกกล้องนึง
นี่ อ่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่โน่นครับบ้านเด่นเลย
เก็บได้
อ้าว
ว้า
พอดีพาน้องอั่งเปามาหาปู่ก่อน
แฮ่
ไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์เลย
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า เป็นไงแน่
<laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> หลานน้อย สบายดีนอนสบายดีเลย
เลยนอนเย็นเลย
วันนี้กายภาพบำบัดยัง อันนี้คุณหมอประจำตัว
กายภาพเมื่อเช้าแล้วตอนเรือตอนเย็น
<laughs> เนี่ยตอนเช้ากายภาพบำบัดแล้ว
ไม่เสียหรอกเพราะว่าแกปวดเส้นมันยึด
เนี่ย
ใช่
เส้นยึด
ก็ไอ้ ตาจากเป็นหัวไหล่อยู่แล้วไอ้นี่กายภาพปุ๊บไอ้ตรงข้อเนี่ยมันไอ้นี่ ตึงแบบตึงนี่ปุ๊บ
อืม
มันเจ็บที่นี่เวลาแกทำอย่างเงี้ยมันเจ็บมันเจ็บก็เลยว่า
อืม
ก่อนทุกครั้งเลยคือจะนวดหัวไหล่ตรงข้อศอกนี่แล้วก็ตรงสะโพกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เพราะว่าแกไอ้นี่
อืม อืม
ตึง
ตึง
ตึงไง
ดูอะไร
ก็คือต้องนวดก่อนนะใช่ยาใช่พวกยานวดอันนี้นวดเนี้ย
อ่า
มวยนี่
อันนี้ก็เป็นหลานครับดูแล
นวดไปเรื่อยๆนี่แล้วก็กายภาพแต่ถ้าไม่ไหวก็ไอ้อันนี้แค่นั้นแหละ
แค่นี้แหละ ก็จะมีแรง ขาฝั่งขวากับแขนฝั่งขวาครับข้างซ้ายครึ่งซีกก็ ขยับไม่ได้เลยครับ อันนี้ก็ขยับไม่ได้
แต่ขยับไม่ได้
แต่ตัวอุ่นครับแขนอะไรก็อุ่น
โอ้
อันขาเย็นนิดนึง ต้องกายภาพบำบัดเช้าเย็น
โห โชว์ทำไมเนี่ยไม่มีซิกแพคเลยเนี่ย
<laughs> ไม่มีซิกแพค
<laughs>
<laughs>
โชว์ทำไม
แต่อุดมันนวดให้
อืม
แต่อุด มานวดให้ปูเร็ว
อืม
มาเร็ว
ขึ้นนวดทั้งตัวเลยเนี่ย
อะไรเนี่ยทำไมมีตุ่มบนหัว
เขาเป็นเช้าแล้ว
นั่น เป็นเช้า
ว้ายเป็นชิวแล้วบอ
มีสิว
ว้า แต่อุด
แต่ก่อนก็ ให้อาหารทางสายยาง แต่ตอนนี้ กินข้าวเองได้แล้ว
ได้แล้ว
แซ่บบ่
ไม่ต้องป้อน
กินหยังเมื่อเช้านี้
แซ่บ ไม่ต้องป้อนกินเองได้
แกงเอ้ย
แกงฟักทอง
มา
<laughs> เอาให้กำลังใจปู่ละให้กำลังใจปู่แบบไหน
ไอ้จุ๊บ
เมื่อมีกำลังใจแล้ว
ว้ามีกำลังใจละยาง
<laughs> มีกำลังใจแล้ว <laughs>
มีกำลังใจยางแล้ว
อืม
อยากย่างจน
อืม
ยกไม่ขึ้น
ก็เคยเดินได้เนาะแล้วก็มาเดินไม่ได้เลย
นี่อยากย่างเลย
แบบกระทันหันมากเลย
เบิ่งมวยบ่
ปั่นจักรยานได้ แต่ก่อน
บ่เบิ่ง
ก็กระทันหันเลย
มีมวย
เดินไม่ได้ ปั่นจักรยานไม่ได้
คนเคยเฮ็ดงานเนาะ
เออ
มานอนอยู่ซี่มันก็หุนหวย
อ่ะหนหวยบ่
เออ
รำคาญ
มวยแล้ว
แต่ก่อนก็จับจอบจับเสียมจับมีด
อยากแล่นตูน
แต่
<laughs> แต่ก่อน
ก่อนยังเห็น อยู่หน้าอยู่เลย
เออ ยังเห็นอยู่นาเลย
เสียม
นี่แหละ ถ้าได้เป็นแล้วก็กระทันหัน ขยับได้ข้างเดียวครับ ขาอีกข้างหนึ่งขยับไม่ได้
ไปนวดให้ปู่ไป
นวดให้ตวด
มา
นวดให้ปู่ตวดนะ
หลานน้อย
เป็นเหลนใช่ไหม
ใช่
ไอ้ตาอุด
โอ้ยเคาะใส่ขาตะของเจ็บ
น้องอังเปาน้องอังเปาก็เป็นอา
หนูเป็นหลานปู่ไอ้ตาอุดเป็นเหลน
นี่เป็นอาของ
หนูเป็นอา
หลาน
อาของตาอุดอุด
ว่า
อืม
ตาอุดอุด
น้องอาลิน
เป็นอาของตาอุดอุดกับอาของ
มีศักดิ์เป็นอา พ่อนะมีศักดิ์เป็นปู่ <laughs> ปู่ก็มีศักดิ์เป็นปู่ทวด
โอ้ ปู่นาย ปู่ทวด
ปู่ทวด
อืม ปู่ทวด
นะ
อันทวด
มีหลานเหลนแล้วเนาะ
อุ้ยหยัง
เป็นเหลนแล้ว
อู้เครียดเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บมือ
อู้เจ็บมือ
ปูโยนเหรอเจ็บ
โอ้มา
<laughs> เมียบละ
โอ้
อ๋อ
ย
เออ เครียดละ
โอ้แดงเลยแดงเลย
กำลังจะพากันทำเห็ดฟาง
ฟึ่ง
ไปพาอังเปามาเยี่ยมปู่ก่อน
จะได้กินตอนไหนอะเห็ดฟาง
เจ็บนะลูก
โอ้ย10 วันนู่นแหละถึงจะได้กิน
ไม่
เออ
เจ็บนะ ก็หนูไปห้องมันเห็นอย่างอ่ะหนูคือไปชักมือออก
ถ้าทำ
อืม
ฮะ
ถ้าปลูกได้เดี๋ยวจะเอาเห็ดฟางมาฝากปู่ด้า
มันล่มใส่หนูไปชักมือออกก่อนลูก
เออ เอาเห็ดฟางมาต้ม ต้มเห็ดฟางกิน
ได้กินเห็ดฟางได้
ฝีมือน้องอังเปา ช่วยทำ 10 วันเดี๋ยวได้กินแท้
กินบัก
ถ้าแบบที่เขาเอามาขายแต่กับตลาดมันขิวเลยถ้าเขาเพาะเองมันจะบกขิว
ทำไมมันคิ้วอ่ะ
เขาเร่งยาไง
มันมีขี้ไก่ขี้อะไรเดี๋ยวมันก็เลยคิ้ว
มันมีฮอร์โมนเขาใส่อะมัน
เราต้องไปเอาขี้วัวมาใส่
เอาก็
10
ขี้วัว
เอาขี้วัว
วันก็ยังจะเร่งเหรอ
ขี้วัวธรรมชาติฮะ
10 วันก็ยังจะเร่งเหรอ
เราไม่ต้องใช้เคมีอะไรเราใช้แบบ
ไม่ต้องใช้อะไร
ไอ้ธรรมชาติเอา
เวลาเขาเอา
แบบเขาทำแบบเยอะๆฟาร์มใหญ่ๆอ่ะมัน
เขาฉีดฮอร์โมนมันคิ้ว
เหม็นมากเลย
เดี๋ยวนะ
อยู่ในฟาร์มเขาน่ะ
มันไม่อร่อยแล้วเราเอามาแป๊บเดียวมันก็เน่า
เดี๋ยวรอดู10 วันนี้จะได้กินไหม <laughs> จะงอกไหม
อันเนียมไหม
เอาพยางค์เลย
เอาพยางดำนั่นแหละคุมเอามีอยู่พยาง
ข่าวเอ้ยไม่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
แม่มันไปเครื่องมือแล้วเนาะ
เดี๋ยว น้องเปามาเยี่ยมปู่ใหม่เดี๋ยวเราไปโกยขี้วัวก่อน
ไปโกยขี้วัวซอยพ่อก่อนจะไปปลูกเห็ดฟางปลูกเห็ดฟางเสร็จแล้วก็จะเอามาให้ปู่ก็จะเป็นเห็ดฟางทำเองร้านทำแซ่บเด้
<laughs> เป็น
ครับ
จักจีเกิดบ่ดอกแต่เกิดอยู่แหละ
<laughs>
เฮามันลูกชาวนา
เออ
เกษตรกรเอา
เออ
วัตถุดิบก็มีอยู่รอบรอบตัวเราเลย
คือมาลงคงเคง ใช่ไหม
มันก็เคาะใส่ขาตะของเจ็บอีกเด้
ไม่มีแต่ เชื้อเห็ดนั่นแหละทำเองไม่เป็นก็ต้องซื้อมาดีแหละที่ มีพ่อสอน ให้มาเชื้อเห็ด
ขับรถออกจากบ้านก็เห็นไปแล้วกองสองกอง
เห็นขี้วัวนะ
ขี้วัว
ไม่เราไปเอาขี้วัวแห้งเลยไปโกยเอาไม่รู้มีไม่มีเดี๋ยวไปดูบ้านของพ่อออมแอม
แต่นั้นมันไม่แห้งอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเอาขี้วัวก่อน
ไปปะ
อ่า
<laughs>
<laughs> พาปู่ไปเนี่ย
ไปเที่ยว
เอานั่งวีแชร์ไป
อ่า
เที่ยวเก็บขี้งัว
ไปนั่งวีแชร์ไปเมื่อเช้าตะอุ้ยก็นั่งวีแชร์เล่น
<laughs> เออ
แต่อุด
เวลานั้นก็
ไอ้รถยู่เขาน่ะมันยู่ยาก
นั่งรถเข็นนี่แหละครับนี่ นั่งรถเข็นเอาเข้าบ้านกลางวันก็เอา
อ๋อ โอ้
พามานั่งเล่นนอนอยู่ข้างนอกนี่ครับ
เออ
พอตกเย็นก็นู่นครับเอาเข้าไปบ้านอยู่ข้างใน
มีรถเข็นคือกันเลย
เพราะว่าช่วงอากาศหนาว แต่อยู่ข้างนอกเนี่ยอากาศถ่ายเท
อืม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปโกยขี้วัวอยู่บ้านเด่นกันครับ
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ยกไอ้กู
อ่า
เดี๋ยวเธอกระเทิก
อะไร
ยกบันเต๊ก เดี๋ยวพ่อหาแนวโกยก่อน หน้าจอ เดี๋ยวจะ เมื่อบอก ลองได้ ว่า กูมันเตอะเลยเลย ก็กระเทือนเชื้อมัน ไอ้กูกรีม
แห้ง
โอ้
แห้งยัง
อันนี้ต้มข้าวให้หมู
อืม
แห้งแล้วนี่เดี๋ยวเราเอาไปตากเพิ่มอีกก็ได้ เอาไปตากเพิ่ม
ไม่น่าพอกระสอบหนึ่งเด้
มันก็บ่แห้งดีปานใดดอก
อืม
เอาไปตากแห้ง มันก็มีแห้งอยู่ แล้วก็มีไม่แห้ง แต่มันก็ไม่สดเท่าไหร่ เขาไม่ใส่เยอะขนาดไหนหรอก โดงกระจายตรา
อันนี้ก็ตากเอาไว้ทำปุ๋ยเหรอ
ไม่ก็ตากเอาไปทำเชื้อเห็ดนั่นแหละเอาไปทำเห็ด แค่นี้แหละเหลือเฟือ วันนี้โนเดิมใจเดิม
ปะ กลับไป
ปูอมแอมให้
เอาไปตาก
ต้นมะพร้าวเก็บมะพร้าวก่อน
อีกเนาะ ตี
ขึ้นไม่ไหว
<laughs> ตากขี้วัวค่ะ เอามาตากอีกรอบ เพราะว่ามันยังไม่แห้งดีค่ะ อ๋อ
บักดื้อบักดื้อมันสิมา
มันจิมาโกยบ่ล่ะ
ดื้อดื้อมันโกยบ่ดื้อดื้อ ก็แห้งแล้ว
หมูฝอย <laughs> ดูมัน
อย่ามาเล่นเด้อหมูฝอย
แล้วแล้ว
พรุ่งนี้ก็แห้ง
อ๋อ แล้วก็ค่อยผสมพรุ่งนี้ด้วย
ใช่ อันนั้นก็พรุ่งนี้ก็ได้เตรียมปูนกระบะอีก
กระบะปูน พ่อให้เขาดูหรือยังว่ากระบะปูนเป็นยังไง
บ่แม่นไอ้กระบะปูน มันเป็นท่อซีเมนต์ นี่ แต่ก่อนเป็นบ่อเลี้ยงปลา จะเอามาทำ เดี๋ยวเราก็มาล้าง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำเห็ดฟางเนาะ เพราะว่าวันนี้ก็เตรียมแช่ฟาง แล้วก็ไปเตรียมเอาขี้วัวมาตากให้มันแห้งก่อนครับ เดี๋ยวต้นกล้วย ต้นกล้วยก็ตัดเอาพรุ่งนี้ก็เลยแล้วกันครับ ต้นกล้วยมันก็จะเป็นอาหารของเห็ดอีกครับ ของเชื้อฟาง เชื้อเห็ดฟาง น้องเปาไปซักผ้าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยว ก็ช่วงนี้รจนาก็ยังไม่สบายอยู่ครับ ยังไม่หายเลย เมื่อวานผมก็ไปรับเด็กๆ น้องอั่งเปา น้องแอม มาจากโรงเรียน วันนี้ก็เลยทำคลิปอยู่ที่บ้านเนาะ ก็ยังไม่ได้เข้าป่า <laughs> ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าป่าทำคลิปก็จะทำคลิปให้พี่น้องได้ดูกัน อีกอย่างครับ 2-3 วันนี้นี่ อินเทอร์เน็ตล่มครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตล่มของ TrueMove อยู่ทางบ้านผม เพราะว่าผมใช้ TrueMove มันล่ม 2 วันเลยครับ ซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้ ก็ขออภัยพี่น้องซีทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ผมก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยครับ วันนี้ก็ยังล่มอยู่ครับ เพิ่งใช้ได้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองครับ คลิปนี้ก็มาขออวยพรเนาะ ให้พี่น้องซีทุกท่าน จงมีแต่ความสุขครับในวันปีใหม่นี้และปีต่อๆ ไปเนาะ คิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนา เฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขในวันปีใหม่แล้วก็ปีต่อๆ ไปครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อ้าว บ๊ายบาย สวัสดี
ไปได้เลยเหรอ
ใช่
บ๊ายบายค่ะ